สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสู่ขู่สู่คนสู่หมองสู่บอนสบายดียามแรงๆพี่น้อง <coughs> พบพ่อกับซ่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ ซ่องนี่ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปมันได้พี่น้อง มือ สองมือต่อคลิปพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ฝากเบิ่งฝากส้มฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เฮาก็สิไปเนี่ยพี่น้อง นี่นี่นี่ แกงเห็ดปลวกพี่น้อง เอาไปส่งให้ป้านุ้ย แล้วก็อันนี้ก็คือ ทุเรียนเอ้า ทุเรียนบ้านนอกเฮาพี่น้อง ทุเรียนลาว <laughs> ทุเรียนลาวก็คือหมักมี่เฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอบใจสาวแคทเบาไข่ เพิ่นได้หมักมี่มาฝาก ขอบใจหลายๆสาวแคทเอ้ยเบาไข่เอ้ย ขอบมกขอบใจหลายๆ แม่น้อยเพิ่นพาแล้วเพิ่นว่า ยังอยู่หน่วยหนึงพี่น้องเพิ่นเอามาให้มื้อน่ะสองหน่วย งานนี้ต้อง ขอบใจสาวแคทเบาไข่หลายๆเด้อ เอาหมักมี่มาให้เฮา เฮาก็สิพาแล้วก็พาครึ่งหนึงเนาะ ไปให้ป้านุ้ยนำ แบ่งกันกินพี่น้องเอ้ย มีหยังก็แบ่งกันเอื้อไอ้น้องเนาะ แนวหน่อยก็บ่ฮอดแนวหลายเติบแน่ก็พอฮอดพอถึงกันก็ฮอด เทื่อป้านุ้ยได้ก็เอามาให้เฮา เทื่อเฮาได้ก็ส่งป้านุ้ยอีกสินะเนาะ สามัคคีกันคือพลังเพิ่นว่าฮักแพงกันไว้ในดีเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องกัน ว้าย ตึ๊บ โอ้ไก่คือกระเติกยำแรงอะ ไปพี่น้องไป หอดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไกลปานใด จอด ป้านุ่ยอยู่บ่เด้คือเห็นเดี๋ยวเห็นแต่ไอ้ป้านุ่ย เออประตูก็ได้ คือบ่ไปซ้ำ หึเสียงบดปาดมาพู สงสัยป้านุ่ยพี่น้อง เพราะว่าเฮาเอารถคันดำมาให้ป้านุ่ยขี่ <laughs> เปิดประตูให้เพิ่นเลย ฟาดโทหลักล้ออีก <laughs> เหยียบเบรกจนลากล้อพี่น้องเอ้ย อ้าวบอกใครมาใช่นะ มาใช่ เออ ได้เนี้ยกินมาส่งเอ้ย บ่าวท่องใครพี่น้องเอ้ยโอ้มาเพื่อกระแลนน้ำก้น ลูกตั้มเว้าลูกตั้มห้องบอก จักแล้ว อิหยังละ สิ้นใช่ป่ะ กินยาแล้วบ่งัวเฮาเนี่ย เว้ย กินยาแล้วบ่งัวเนี่ย
เออเออกินแล้วกินแล้ว
โอ้ ออกมาซองเพิ่นเบิ่งเพิ่นวาง เศร้านี่พี่น้องน้องมาโลกาซอยไปนุ่ยเลยเห็นกินยา เจ้าของก็ดีใจพี่น้องเอ้ย
แม่ท้องเพิ่นก็อิ่มเนี่ยนะคะ
ใช้เบ่งเบ่งแน่บ่
เอาไว้ แต่เก่ามันสิเป็นนั่นนี่หมอ
อืมเออโอ้ยเนาะ
ตาย ย่ำก็นี่ครับตอนนั้นเย็นนี่ครับผมได้ย่างไปห้องน้ำแล้วงอกงอกงอก
เคยกินยา
เออไปกินอยู่ห้องน้ำไปกินน้ำมูกินน้ำมูแล้วมูหยาบเด้
อืม
กินอยู่ห้องน้ำได้ยังครับ เป็นยังครับตอนไม่ซีบ่มักของมี
แม่ใหญ่สี <laughs> ไม่ใช่เรียบดิ
<laughs> ยังเทียบน้ำมัก
มักหมด <laughs>
ชี้บ่มักของมีวันนั้นร้านยายชี้มันมักของมี
กับ กับแกง เห็ดปวก
โอ้ยยังเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกเออหนูหน่อยได้เฮ็ดปวก
เมื่อเอาน้ำนูน้อย ทึมละสาวทึมป้าแล้วได้หลายเติบ
เออเฮ็ดปวก
เพิ่นก็แบ่งให้บักลายจั่งใด
เขาเจ้าได้หลายได้ของเขาเจ้าว่ะ
อืม
เออเขาเจ้าว่าหมูใหญ่
มันออกนะบ่
เออเออขอบใจครับขอบใจเลยนะ
โดยโดยโดย
เอออยู่ดีไม่แห้ง ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ เด้นี่พี่น้องนี่ตัวนี้ กำลังเริ่มมีเนื้อขึ้นมา โอ้ท้องก็สีเบ่งๆเนี่ยเนาะ
เออ
อืมโอ้ยรอดแล้วบัดนี้
นั่นเลย ป้อนกันอีก
ยังบ่หยาเนื้อ
ยัง
เฮาก็บ่ได้ลงตัดสำอื่นเช้าก็จักสิลงไปตัดแล้วจัง
เออเออเออ
สิออกมา
ป้าก็ได้เจ็ดสิบหนึ่งครับ
ฮะได้เจ็ดสิบ เบิดบ่
ยังอยู่ประมาณขั้นได้ก็ประมาณสิบกว่ามัดถึงบ่จ๊ะ
อืม
ขั้นได้วะ หาไว้ฮะ อาบน้ำหรือบ่ลูกอ่ะ
ให้กันด้วยไปอาบน้ำ อ้าวตกขุม
พลิกตกคุ้ม
<laughs> โอ้ยขาหักซะเนาะ
ได้แบบนี้เลยนะ
เดี๋ยวตกขุมอยู่เนาะ โอ้ยป้าหนุ่ยเอ้ย <laughs> ไม่เรียบตกขุม
เรียกตกขุม
อีลุงนุ้ย เออน้องแก้มบุ๋มสบายดีโอ้ยเก่งแท้
มากับบ่เมื่อมื้อนี้
ฮะแม่ไปขึ้นมาเอาอยู่ หักบ่เมื่อสิอยู่นะสิดำหน้าซอยไอ้ขนุ่ยป่ะ นั่นโอ
มาขึ้น้มาเลยมันเป็นชิ้นหนึ่งเมื่อให้น้องนี่
บ่บ่เอาไว้กินรถเอาไว้กินรถ
แม่เมื่อให้แม่กิน
อันนั้นน่ะเปิด
เมื่อคืนนี่เพิ่นก็กินอยู่เอ้ย ไว้รถ
อาบแล้วน้ำนะ ไอ้นุ้ย
สองร้อยห้า
นี่ไอ้น้อยเขาพาเห็นแล้วนี่
เอาสบายดีปะลุง
สบายดีปะลูก
โอ้ โหเอา นายให้ได้สีดำน้ำอื่นนะ
ให้น้องให้น้อง
ฮะให้นี่บ่
ให้น้องให้น้อง
สิพ่อบ่ไอ้ไข่นุ่ย กล้าสิพ่ออยู่บ่ ยัง
บ่ได้บ่จักงานหนึง
ยังได้กับงานหนึง
พอดีกระเทินน้องหำ
อืม มันออก
ป้าดา
มันออกเวลาเนาะ กะก็ได้พอดีกระเทินเพิ่นว่า
เจ้าเร็วช่วย
สิได้อยู่จากงานจากใดแหละ
มันคือ
งานนี่มันก็บ่ได้น้อยเนาะ
หน่อย
ดูนี่งาน งานน้องงานหนึ่งนะบ่ได้น้อยพี่น้องเอ้ย เบิดกล้าเป็นร้อยพุ่นเด้เนี่ย บ่ได้ป่าบ่ซะเอ้ยมื้อวานเนี่ยเขาไถนะ
บ่ได้เด้อฮะ
เออ
ผู้อื่นก็สิมี
อ่ะ มื้ออื่นจะช้อนคันละคาดเอาหรือบ่
เออ เพราะว่าส่วนขั้นละคาดก็คือสิได้
แม่นแล้วมันเหนียว
เพราะว่ามันแซ่แต่เฮิงเลยเด้
ดินมันอ่อน
เออที่นอนให้นี่
ดินน้ำแช่อยู่ ช้อนคันละคาดเอาแล้วแหละ
มันสิบืนลงมันบ่จักปากอ่ะ
มันอันนั้นวะมันมันมันยันน้ำบก
น้ำหน่อยเนาะ
โอ้ดอกดาวเฮืองคนพี่น้องเอ้ย
ฝนตกมันก็สิมาอีกสิมาอีก
งามเนาะดอกดาวเฮือง สวนปะนุ้ยมักทั่วกันยังพอได้อยู่วะ
เออเล่มอยู่
อืม กินอยู่วัดปีเพิ่นว่าปีนี้คุ้มขนาด
บ่ไหวหนู หนู
<laughs> มันหกเนาะหนู
เออ หนูก็หลาย
หนูก็ลายแหละ โอ้ฟังเสียงเขียดจะหน้าห้องเด้อพี่น้อง
โอ้ยอันยามมันฝนตกเนี่ยว่ากบห้องนะ
ฮอตแอดฮอตแอดฮอตหวกได้ซะพี่หวกบริสอนมึงบ่
ก็สอนอยู่ของผมนี่
บ่อยากถือบ่
ว่าเป็ดกินเบิดบ่ครับ
เออมันเป็ดมีเป็ดเนาะ
มีเป็ด
มีเป็ดแล้วสงสัยอันเป็ดกิน ยันใหญ่น้ำบ่ทัน
เออ แล้วส่วนขั้นแล้วก็
อืม
เอารถแล้ว
มื้ออื่นส่วนคันแล้วก็ขาดโลดเพิ่นว่า อ่อนดีอยู่
มันอ่อนอยู่ อัดไว้นั่น
บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้ากับโอ้มันไล่เฮ็ดนี่เนาะพี่เนาะ
เฮ็ดออกก็เฮ็ดปวกออก
โดย
แล้วน้องมิ้นก็ได้บักหลายเลย
สิเพิ่นโทรให้เมื่อเอาหยังวะ
นี่ก็
มากับพอดีแม่ร้อยแกง
ป้า บ่ได้ไปหาเนาะ
อืม หักไผไปหาก็บ่ค่อยได้ในบ้านเฮานี่นะ
บ้านเฮาเนาะ
เออแต่เก่า แต่เก่าเขาลุงซื้อเมืองเขาได้
บ่ทันออกบ่จัก
จักจะว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่นว่าถามเพิ่นเช้านี่ก็ ถามลุงสีเมืองก็บ่ได้ สินอนจะขึ้นนอนนำลุงน่ะไร ฮะบ่ฮู้ แม่มาเอาก็บ่มา เก่าหนูน้อยลิ้นน้ำโอ้ยติดกันคัก
น้ำแม่มาจากบ้านโพน
เออแม่ละแวลิ้นน้ำ อืม กำลังคำพี่น้องเอ้ย คือหมักบ่มีฝนดอกขี้เมฆบางๆเนี่ย มืดซื่อๆ ป้านุ้ยเพิ่นตกอยู่เทิงเมื่อปีนี้แต่เก่าเพิ่นตกอยู่ในอัน อยู่ในสวนนี่แหละพี่น้องเนาะได้ให้ยาวๆนะซึ่งหัวโปนนั่นแหละ เก่าเพิ่นตกตาหนึงตายาว ก็พอปีนี้เพิ่นขึ้นไปตกพูนพูน บอนตูบขาวๆพูนแหละพี่น้องพูนเนาะพูน บอนห่มคอเฮา <coughs> กินแกงน้ำไม้เว้นนี่แหละ หน้าป้านุ้ยเป็นนาเลิงแถวนี้ ดำเขาใส่กับงามอยู่ หักจากหญ้าพี่น้องเนาะ บางให้แต่แคมทางนี่มัน เพิ่นอันนะเพิ่นเบิกปีก่อนนะ หากไม้มันเน่ามันอันนั้นมันยังน้ำมันยังบ่อยากอยู่ยังเป็นดินไม้อยู่ น้ำอยากไหลออกเบิด โอ้ฟังเสียงเขียดจีน่าห้องน้ำ นี่เจมี่ไปจัก สงสัยเจมี่สิมากินข้าวแรงเฮือนปะนุ้ยพี่น้องพุ่น สงสัยสิมากิน แกงเห็ดปวกหรือว่าสิเข้าไปเป้าบ่จัก น้องไอจี้ก็เป็น ตุ่มเป็นคั้นเป็นแสบในคอเพิ่นว่า เขาไปให้ปูดอนเป่าให้ แม่นรีผู้เขาในบ้านเพิ่น สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนสุมองสุมอนที่ติดตาม กะอย่าลืมฝากเบิ่งฝากชมทั้งสองช่องเด้อพี่น้องเด้อทั้งช่องน้องมินนี่แล้วก็ช่อง พ่อน้องมินนี่นำเด้อพี่น้องเด้อถ้ามักก็กดไลค์ถึกใจก็กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาได้ทำคลิปให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามพบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสู้หูสู้คนสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี